หมด 10 ข้อ ถ้าคุณทำได้ 10 ข้อแล้วทุเรียนตาย ผมอนุญาตให้คุณเอาไม้หน้าสามมาฟาดหัวผมได้เลย แต่ถ้าคุณพลาดหรือมึนสักข้อไม่รอดนะครับเคล็ดลับข้อที่ 1 สังเกตดูทุเรียนจะมีหน้าใบ ด้านนี้คือด้านหลังใบ ด้านนี้คือด้านหน้าใบ เวลาปลูกทุเรียนจะต้องหันหน้าใบเนี่ยไปพระอาทิตย์ขึ้นเท่านั้น ถ้าคุณหันผิดทิศทุเรียนจะบิดตัวเองหาตะวันปีที่ 2ตายเลย จะต้องหันหน้าใบไปพระอาทิตย์ขึ้น บ้านผมพระอาทิตย์อยู่ตรงโน้น ฉะนั้นเวลาปลูกจะต้องหันไปด้านนี้
นี่เป็นเคล็ดลับเลยเหรอครับเนี่ย
ใช่ครับ ผิดคือยังไงก็ตาย ผมลองมาเยอะแล้วครับ ไม่รอด
แต่เขารู้กันทั่วไปไหมครับว่าหน้าอ๋อ
ไม่อะเขาจะไม่บอกความลับพวกนี้กัน
ครับ
เขาจะไม่บอกความลับกัน แต่คนใต้ผมคนใต้ผมอำเภอหลังสวนไงโตมากับทุเรียนจะรู้ดี
อืม โอ้ครับผม โอ้ ครับ
สรุปข้อที่ 1จะต้องหันหน้าใบไป
หน้าใบ
ทิศตะวันออก
ที่พระอาทิตย์ขึ้น
ข้อ ใช่ใช่ข้อที่
ครับ
2เวลาปลูกทุเรียนห้ามขุดหลุมฝังดินตายครับ เวลารากออกมาไปเจอน้ำใต้ดิน แกะถุงดำปั๊บไปวางไว้บนดินตำแหน่งที่เราจะปลูกแล้วหาดินจากทางอื่นมาโป๊ะมาโป๊ะแบบนั้นนะครับ
อ๋อไม่ต้องแกะถุงออกเลย
ห้ามแกะถุงออกแต่ว่าห้ามขุดหลุม เนี่ยพอแกะถุงดำปั๊บวางบนดินตำแหน่งที่จะปลูกเลยแล้วหาดินจากทางอื่นมาโป๊ะมาคูณน่ะ
อ๋อไม่ต้อง
ไม่ต้องขุดหลุม
ถุงมันก็จะย่อยไปเอง
ไม่ถุงแกะออกครับต้องแกะออกครับ
ถุงเอาออก วาง
แบบนั้นนะครับ
ลง
วางเลย
วางลงแต่ไม่ต้องขุดหลุม
คือสรุปห้ามขุดหลุมข้อที่ 2เคล็ดลับข้อที่ 2ห้ามขุดหลุมโดยเด็ดขาด ไปวางบนดินตำแหน่งที่เราจะปลูกเลย แล้วหาดินจากทางอื่นมาคูณคนใต้เขาเรียกโป๊ะ มาโป๊ะมาโป๊ะแบบ
อืมคนอีสานคูณดินคูณดิน
ใช่ครับห้ามขุดหลุม
อ่าครับผม
ข้อที่ 3ตำแหน่งที่เราจะเอาต้นทุเรียนไปวางที่เราจะคูณดินหาหินฟอสเฟต3กำมือโรยรอบๆก่อนที่จะเอาต้นทุเรียนไปวางก่อนที่จะคูณดินมดมอดปลวกเชื้อโรคเชื้อรารากเน่าไม่กล้ามายุ่งทุเรียนจนกว่าทุเรียนจะออกดอกเลยฉะนั้นข้อที่ 3หินฟอสเฟตขาดไม่ได้บ้านเราไม่มีขายแต่ผมมีถ้าลูกค้าซื้อ10ต้นปั๊บผมจะแถมให้ฟรี10ต้นอยู่ในห้องนี้ครับ
ฟอสเฟต
ขายไม่ได้เพราะอะไรไม่มีใบอนุญาตขายปุ๋ยและยามันมีความผิดกระทรวงพาณิชย์เขาเล่นงานตายก็ผมถ้าซื้อ10ต้นแถมให้ฟรี ข้อที่ 4เวลาปลูกทุเรียนนะครับดินที่เป็นรูปถุงเนี่ยเบ้าแตกไม่ได้หรือดินที่เป็นรูปถุงแตกไม่ได้ถ้าเบ้าแตกรากแขนงกับรากขนอ่อนที่พันเป็นก้อนขาดตามรอยแตกตายดูดอาหารไม่ได้ค่อยๆมอดฉะนั้นคุณจะปลูกแนวไหนก็ได้อย่าให้ดินแตกแต่วิธีของผมง่ายๆหาคัตเตอร์คมๆมากรีดเอาแผ่นตูดเนี่ยทิ้งไปเลยข้างๆใจเย็นๆเก็บไว้ก่อน
อืม อ๋อ อื
เวลากลบดินกลบทั้งถุงพลาสติกเลยพอกลบได้ที่ปั๊บจับขอบให้แน่น
ม อ๋อ
หรือคุณจะปลูกแนวไหนก็ได้อย่าให้ดินแตก
อย่าให้เบ้าแตก
ถ้าดินแตกใช่
ดินแตกเบ้าแตก
ถ้าต้นละ 2,000 ไปก็ตายตายครับแต่มันไม่ตายเดี๋ยวนั้นมันค่อยๆดูดอาหารไม่ได้มันค่อยๆมอดค่อยๆเฉาแล้วก็ตายไปเลย
ตายแน่นอนใช่ไหมครับ อืม ครับ
สรุปข้อที่ 5